ดาวหนึ่งบอส อุ้ยล็อกเหลือหนึ่งบอสล็อกเหลือหนึ่ง ระวังล็อก ล็อกอีกคนหนึ่งบอสขวามือ เออ
กูเก็บหมดไอ้สัตว์
โอเลยนะ ดี
อุ้ยตรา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 
ว้าวเหี้ย
ไปเข้ามาแล้วบอส หลัง สวย
360
กะลีมีแก๊สป่ะไง
หมดแล้วหมดแล้ว
ปัดวาง
มันยังไม่วางมันยังไม่วาง
วางแล้ว
เหี้ยวางแล้ว
ว่าอะไรตัด
นอก สวย
แกตาแตกแม่งเลยไหมเนี่ย
เฮ้ยหลังมา
นี่กูดาวอยู่นะ
ยิงไม่โดน
หลังใต้หลังใต้
หน้ากูปะ
เอ้ยหน้ากูข้างหน้าข้างหน้า ตาย กูยังทำอะไร
กูต้องทำอะไรกูเล่นกล้องให้มึงเล่นโดนหรือทำอะไร
อยู่เป็นกำลังใจกูอยู่เป็นกำลังใจให้กู
เก็บบอมเลย
เฮ้ยขวา
ไปเก็บบอมอยู่บอส
ขวาหมด
ซ้ายตัวขวา
ซ้ายขวา
บันได
ให้บันไดเข้าไปก่อน
นี่ข้างหน้ากู
สวย ใต้เตียงนอนก็ไม่มี
เปิดแล้วเปิดเลย
เฮ้ยไอ้บั๊กใครได้บั๊กอะโอเคขึ้นไปชั้นสาม
ออกมาออกมา
น่ากลัวเพื่อนกูไปไหนหมดวะ
หน้ามึงตรงไหนวะ
ขวา
ตรงนี้ดูไม่ได้ผ่าน
ห้องแดง เฮียเพื่อนกูหายเฉยเลยเฮีย
ที่ต่างไม่มีใคร
เดี๋ยวมึงเข้ามานะ
ห้องน้ำมีคนนึง โอเคห้องน้ำเลย ตอนโดนไม่ยังไม่มีเลย ด็อกอยู่ห้องน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ไม่มีใช่
ไม่มีเคลียร์เลย
เอ้ยด็อกอยู่ห้องน้ำแล้วสุด
น็อกเหรอ มันชุบ
ใช่กันนะ
น้องหน้ากู สวย ห้องนอนมานะ
โอ้ย
ตายหมด ชี้หน้ามึงเต็มเลย ได้ดีได้ดี
หน้าต่างก็มีคนอยู่
เข้าทางนั้นหมดเลย
ระวังหน้าต่างเข้ามาแล้วเหรอ
มันอยู่ห้องนอนอ่ะ
กูอ้อมได้ปะทันไหมโอชิ ไม่น่าทัน
ทัน
ทัน ข้างล่างนี้ได้นะ กูดูกล้องห้องเกมให้อยู่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเหมือนมันจะมาว่ะแทชเชอร์ห้องนอนเออตาย
Op 4 last stop standing.
แทชเชอร์ห้องนอนมันปลามาหยิบ สวย
Op 4 eliminated.
อ้อมมาพอดีเลยว่ะสวย
Successful.